ปีศาจแดงหักคอไก่เปิดบ้านยิง สองศูนย์ ประเด็นร้อนหลังเกมและตัดเกรดคะแนนนักเตะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ด้วยฟอร์มการเล่นที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมทุกตำแหน่งเลยนะครับโดยเกมนี้จากสถิติหลังเกมนะครับกองทัพปีศาจแดงของเรามีโอกาสยิงมากกว่า ยี่สิบแปด ครั้งโดยในช่วงครึ่งแรกนะครับมีโอกาสยิงไป สิบเก้า ครั้งแต่ทว่าสกอร์ยังอยู่ที่ ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับครึ่งหลังมีโอกาสยิงไป เก้า ครั้งและก็ได้มา สอง ประตู ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการเก็บ สาม แต้มได้ตามเป้านะครับในการเจอกับทีมระดับท็อป หก และเกมต่อไปของทัพปีศาจแดงนะครับก็ยังเจองานหนักเช่นเดิมโดยการบุกเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ของทัพสิงห์บลูเชลซีในคืนวันเสาร์นี้ครับเวลา ห้าทุ่มครึ่งในเกมกับสเปอร์ครับแมตช์นี้เอริค เทนฮากจัดทัพมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนายทวารเป็นดาบิดเดเคอาสี่กองหลังนะครับมีดิโอโกดาโล ราฟาเอลวาราน ลิซันโดมาร์ติเนส และก็ลุคชอครับคู่มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับใช้คาเซมิโร่กับเฟร็ดสามตัวรุกมีอันโทนี่ บรูโน่ ฟาร์นันเดส เจดอนซานโช และก็มีศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นมาคัส แรดฟอร์ดครับส่วนทางฝั่งสเปอร์ทีมเยือนนะครับมาตามคาดการณ์กับ line-up สาม ห้า สอง ครับนายทวารเป็นอูโกโยริสสามกองหลังนะครับมีเบนเดวิส เอริกไดเออร์ และก็คริสเตียนโรเมโรครับฟูลแบ็กสองข้างนะครับเป็นอีวานเปเรซิสกับแมตต์โดเฮอร์ตี้สามแดนกลางนะครับมีปีแอร์ฮอยแบกยิสบิซูมาและก็โรดิโกเบนฮันกูส่วนคู่ศูนย์หน้านะครับใช้ซอนเฮงมินกับแฮร์รี่เคนครับ ทั้งนี้ครับก่อนจะไปฟังข่าวกันต่อนะครับผมขออนุญาตแฟนช่องทุกท่านนะครับมาโปรโมทร้านของตัวเองสักหน่อยเป็นร้านทุกอย่าง สิบ บาทนะครับอยู่ที่บ้านฟ่อนจังหวัดลำปางซึ่งสินค้าในร้านนะครับก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็น gift shop ที่ผู้หญิงชอบนะครับดินสอถ้วยถังกะละมังถุงเท้าเครื่องครัวของเล่นเด็กแมชทิชชู่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหากใครอยากจะลองขอดูสินค้าในร้านและนำไปขายต่อนะครับก็ได้กำไรงามๆแน่นอนอย่างน้อยก็ สิบห้า บาทแล้วครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นมาให้นี้เลยครับ รูปเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับก็อย่างที่บอกว่าแมนยูไนเต็ดนี่แทบจะพับสนามบุกใส่มีโอกาสยิงถึง สิบเก้า ครั้งนะครับและก็ตรงกรอบ ห้า ครั้งทว่าโอโกโยริสวันนี้เหนียวหนึบครับเซฟได้หมดมาในช่วงครึ่งหลังนะครับแมนยูไนเต็ดก็สามารถเจาะเกมรับของสเปอร์ได้เดี๋ยวเป็นเจดอนซานโชนะครับแอสซิสต์ให้กับเฟร็ดยิงไปฉลับผู้เล่นของสเปอร์เป็นประตูทำให้แมนยูไนเต็ดขึ้นนำเร็วในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับที่ สี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นครับแมนยูไนเต็ดเจ้าบ้านยังคงเดินหน้าบุกใส่อย่างต่อเนื่องนะครับและก็ได้ประตูทิ้งห่างจนได้โดยเริ่มจากจังหวะที่เฟร็ดพยายามจะเกี่ยวบอลหลบเอริกไดเยอร์นะครับและบอลกระชอกไปหาบรูโน่ ฟาร์นันเดสก่อนจะปั่นด้วยขวาบอลโค้งเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสุดสวยเลยครับทำให้กองทัพปีศาจแดงขึ้นนำสเปอร์เป็น สองต่อศูนย์ นาที หกสิบ สิบเก้า หลังจากนั้นโอกาสส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นของเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดนะครับที่พยายามจะหาประตูที่สามให้ได้แต่ก็ไม่สามารถยิงเพิ่มได้นะครับทำให้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์ มากันที่อันดับตารางคะแนนล่าสุดนะครับตอนนี้อาร์เซนอลยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไปสิบเกมมียี่สิบเจ็ดแต้มส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่ห้าครับแข่งไปสิบเกมมีสิบเก้าแต้มและแมตช์ต่อไปจะพบกับเชลซีซึ่งอยู่ที่สี่นะครับมีแต้มนำเราอยู่หนึ่งแต้มและหากว่าเกมวันเสาร์นี้ครับบุกไปคว้าสามแต้มที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะขึ้น top four เป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ด้วยครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้นะครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกอนาคตของโรนัลโดคงชัดเจนแล้วครับเกมแมตช์นี้เอริค เทนฮากแสดงความชัดเจนให้เห็นเลยนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดไม่ใช่ผู้เล่นคนสำคัญของทัพปีศาจแดงอีกแล้วนะครับเมื่อมาคัสแรดฟอร์ดฟิตสมบูรณ์และพร้อมลงสนามเขาก็พร้อมจะ drop โรนัลโดเป็นตัวสำรองทันทีและที่สำคัญนะครับพอเกมเข้าใกล้สู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บคริสเตียโนโรนัลโดก็ดันรีบลุกเดินเข้าไปในอุโมงค์ทั้งๆที่เกมนี้ยังไม่จบซึ่งหลังจบเกมนะครับเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเขาเตรียมจัดการกรณีนี้ของโรนัลโดอย่างแน่นอนครับซึ่งน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้และเราก็รอติดตามข่าวกันได้เลยครับมากันที่ประเด็นที่สองนะครับวารานมาร์ติเนสเก็บเคนซอนเข้ากระเป๋าก่อนเกมนี้ต้องบอกว่าแฮร์รี่เคนมีฟอร์มที่ร้อนแรงเลยนะครับยิงในลีกติดต่อกันมาแล้วหกเกมติดต่อกันแต่เกมนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอริค เทนฮากนี่วางแผนมาได้อยู่หมัดเลยครับให้ลิซานโดมาร์ติเนสและก็ราฟาเอลวารานจัดการคู่ศูนย์หน้าของสเปอร์ได้อย่างเรียบวุฒเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซอนเฮงมินและก็แฮร์รี่เคนโดยเฉพาะกับกรณีของลิซานโดมาร์ติเนสนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพอแฮร์รี่เคนนี้ได้บอลเมื่อไหร่นะครับเขาแทบจะตามติดแฮร์รี่เคนทันทีแบบว่าไม่ต้องมีเวลาได้คิดหรือว่าได้ทำอะไรเลยครับมากันที่ประเด็นที่สามนะครับเกมชนะสเปอร์คือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมที่สุดของทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วกว่าสามเดือนและกับการลงสนามเกมในลีกแล้วสิบเกมนะครับสไตล์การเล่นของเอริค เทนฮากเริ่มแสดงเห็นอย่างชัดเจนแล้วครับว่าการเล่นของแมนยูไนเต็ดต่อจากนี้จะออกมารูปแบบไหนซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการเจอกับสเปอร์เมื่อคืนที่ผ่านมานี่คือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมที่สุดของทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้ไม่ว่าจะเป็นการครองบอลการ pressing ได้ตลอดทั้งเกมและก็การสร้างโอกาสยิงประตูมากมายเลยนะครับจนเรียกได้ว่าแมนยูไนเต็ดเจ้าบ้านนี่เหนือกว่าสเปอร์ทีมเยือนตลอดทั้งเกมดังนั้นครับหากว่าเอริค เทนฮากสามารถปั้นแมนยูไนเต็ดชุดนี้ให้เล่นได้ตามแนวทางของเขาได้แบบระยะยาวนะครับส่วนตัวผมก็มีความเชื่อว่ากองทัพปีศาจแดงชุดนี้ก็น่าจะมีลุ้นแชมป์อีกไม่นานแน่นอนครับ เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่ดาบิด เด เค อาร์ ได้เจ็ดแต้มครับเกมนี้ เด เค อาร์ อาจจะไม่ได้โดนทดสอบจังหวะอันตรายมากมายอะไรนะครับแต่ก็มีจังหวะเซฟสวยๆให้เห็นบ้างครับ ดิโอโก ดาโลได้ เจ็ด คะแนน เกมนี้ดาโลจัดการกับฟูลแบ็กฝั่งซ้ายของสเปอร์อย่างอีวานเปเรซิสได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ แถมยังช่วยเกมรุกได้ดีตลอดทั้งเกมด้วยครับ ลุคชอ เจ็ด คะแนน ถือว่ายังคงรักษาผลงานได้อย่างดีนะครับสำหรับลุคชอหลังจากเบียดแย่งตัวจริงมาจากทีเรลมาลาเซียได้ เกมนี้ถือว่าทำได้ดีพอตัวเลยนะครับ ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุก แล้วก็ประสานงานกับเจดอนซันโชได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ราฟาเอลวาราน แปด คะแนน เกมนี้วารานคุมเกมรับได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ นิ่งแล้วก็เก็บลูกกลางอากาศจังหวะสำคัญได้เกือบหมดเลยครับ ลิซานโดมาร์ติเนส แปด คะแนน ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับสำหรับมาร์ติเนสเล่นได้อย่างดุดันแข็งแกร่งอีกเช่นเคยครับ คาเซมิโร่ แปดจุดห้า คะแนน วันนี้ต้องบอกว่าคาเซมิโร่ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับ โชว์คำว่า World Class ออกมาให้เห็น ช่วยเกมรับตรงแดนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดดเด่นทั้งการปะทะและก็การแย่งบอลกลับคืนมา และก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมเล่นเกมรุกได้อย่างสบายใจเลยครับ เฟร็ด แปดจุดห้า คะแนน วันนี้เฟร็ดยังคงได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ และก็ต้องบอกว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้คาเซมิโร่เลยครับ มีบทบาทเยอะมากนะครับในแดนกลางสำหรับเฟร็ดวันนี้ ขยันทุ่มเทเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ มีจังหวะหาบอลสวยๆเห็นด้วย และที่สำคัญนะครับเป็นคนยิงประตูขึ้นนำให้ทีมนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งสำคัญมากๆเลยครับแมตช์นี้ อันโตนี่ เจ็ด คะแนน กับจังหวะการเล่นของอันโตนี่นะครับต้องยอมรับว่าเจ้าตัวดูมีความมั่นใจอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลหรือว่าเทคนิคการเล่นที่ยอดเยี่ยม วันนี้มีโอกาสยิงได้ลุ้นไป สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ชนเสาไป หนึ่ง ครั้ง บรูโน่ เฟร์นันเดส เก้า คะแนน ต้องบอกว่าเกมนี้น่าจะเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมที่สุดในซีซั่นนี้ของบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วครับ ขับเคลื่อนแดนกลางได้อย่างลงตัวและก็ smooth มากๆนะครับ สร้างโอกาสให้กับทีมมากถึง เก้า ครั้ง แถมที่สำคัญนะครับ ยิงประตูตอกฝาโลงให้ทีมชนะในเกมนี้ไป สองต่อศูนย์ ครับ เจดอนซันโช หกจุดห้า คะแนน เกมนี้ซันโชอาจจะไม่ได้เด่นมากนะครับ แต่ก็ถือว่าดูดีกว่าเกมที่ผ่านมาหลายขุมเลยครับ และที่สำคัญนะครับเป็นคนแอสซิสต์ให้เฟร็ดยิงประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ด้วย มาคัส แรดฟอร์ด เจ็ด คะแนน เกมนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าแรดฟอร์ดมีโอกาสยิงจังๆมากถึง สามถึงสี่ ครั้ง แต่ก็ติดเซฟอูโกโยริสไปเสียหมด ซึ่งหลังจบเกมนี้เชื่อว่าแรดฟอร์ดน่าจะโดนติวกับจังหวะจบสกอร์มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ มากันที่ตัวสำรองนะครับ สกอตต์แม็กโทมิเน่ได้ หกจุดห้า คะแนน ส่วนแอนโทนี อิลังกาและก็คริสเตียนเอริกเซนไม่มีคะแนนนะครับ เนื่องจากว่าลงมาช่วงท้ายเกมแล้ว ส่วนในรายของเอริค เทนฮากนะครับ วันนี้ถือว่าเตรียมแท็กติกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ และทาง Manchester Evening News ก็ให้คะแนนไว้มากถึง แปด คะแนนเลยครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม